สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขาใหญ่นะครับ และ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ พบกับ ผมอีกเช่นเคยนะครับ กับสาระดีมีสาระ ที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่ การต่อนกเขาใหญ่นะครับ มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ที่กำลังหัดเลี้ยง เพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำคลิป นะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอ ออกตัวก่อนนะครับว่า คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ นำความรู้นะครับมาจาก ตำราของคุณพ่อเวหานะครับ เอามาเล่าให้พี่น้อง มือใหม่นะครับฟังกันนะครับ ซึ่ง มีหลายท่านนะครับถามเข้ามานะครับว่าอาจารย์นะครับคลิปที่ ไปหาความรู้กับคุณพ่อไปหานี่ผมยังไม่รู้เรื่องเลยดูไม่เข้าใจเลยว่า เส้นมันอยู่ตรงไหนลายมันอยู่ตรงไหน นะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับ ปรมาจารย์ทุกท่านนะครับ ท่าน ดูแป๊บเดียวท่านรู้แล้วล่ะนะครับ แต่คลิปนี้นะครับทำเฉพาะให้กับคนที่กำลัง ศึกษาใหม่เข้ามาเลี้ยงนกเขาใหม่ๆนะครับกำลังศึกษาอยู่นะครับ ซึ่งคลิปที่ผมทำไปนั้นถ้าท่านได้ดูปุ๊บนี่คือถ้าเป็นระดับปรมาจารย์หรือเซียนนกที่เล่นมาหลายปีแล้วนี่ก็คือ ดูแป๊บเดียวนะครับ ดูแป๊บเดียวก็จะเป็นเลยนะครับ แต่นะครับที่สำคัญคือมือใหม่เซียนใหม่เรานี่แหละครับผม ถ้าคนเหล่านี้นะครับไม่เข้าใจนะครับ เขาจะ เกิดแบบว่า พูดง่ายๆว่ายังไม่เข้าใจมันจะแบบว่ามันจะทำให้เบื่อนั่นเองนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปนี้นะครับ ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเข้าใจนะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะยกมาแค่ สองเรื่อง นะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่อง ลายคอของนกนะครับ ที่พ่อไปหาท่านได้พูดว่า ถ้านกตัวไหนนะครับ ที่มีลายคอที่แถวบ้านผมนี่เรียกว่าลายอ้อมโพนนะครับ มันจะเป็นนกที่ เวลาเป็นนกต่อแล้วนี่นกป่ามันจะไม่ค่อยเข้า นะครับ ถึงเข้าแล้วก็ไม่ค่อยเหยียบ นะครับ ไม่ค่อยเหยียบนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เหยียบนะครับ ตามที่ บางท่าน ตีความว่าไม่เหยียบไม่ใช่นะครับไม่ค่อยเหยียบ นะครับหรือ บินอ้อมอยู่อย่างนั้นนะครับบินอ้อมนะครับตามต้นไม้นั่นแหละ นะครับแต่คนสมัยก่อนเขาจะชอบใส่ตามโพนที่มันมีต้นไม้นะครับ <laughs> มันก็จะบินอ้อมโพนนะครับท่านก็เลยบอกว่าลายเนี่ยเป็นลายอ้อมโพน นะครับ ทีนี้ไปดูครับผมนกตัวเนี้ยนะเนี่ยครับตามที่ท่านดูภาพเนี่ยนะครับผมก็คือมันจะมีอยู่ครับแต่ว่า มันมีไม่เยอะ นะครับมีอยู่เส้นหนึ่งเต็มๆเลยนะครับที่เรียง นะครับ ทีนี้เราไปดูที่ผมมา ขีดไว้นะครับ เนี่ยครับ ดูนะครับลาย นะครับที่ผมได้ขีดไว้นะครับเส้นบนสุดนะครับเส้นตรงกลางแล้วก็เส้นสุดท้ายนะครับซึ่งผมได้ขีดไว้ เส้นไหนนะครับที่เราใช้อิงได้ก็คือเส้นแรกนะครับเส้นบนสุดเลยนะครับพี่น้อง นะมือใหม่เส้นใหม่ทุกท่านนะครับเส้นบนสุดเลยคือลายมันจะ เนี่ยครับลายมันจะ ตัดขวางมาด้านอย่างเงี้ยนะครับอ้อมคอมาอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยจากหน้าคอของนกเนี่ยนะครับจากหน้าคอตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ อ้อมไปอย่างเงี้ยจนไปถึงท้ายทอยของนก นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับก็จะ อ้อมมาเหมือนกันแล้วก็มาชนกันตรงกลาง นะครับจะมาชนกันตรงกลางหรือบางตัวก็อ้อมเป็นเส้น นะครับไปเลยก็มี นะครับอันนี้ท่านบอกว่า เป็นลายนะครับ อ้อมโพนนะครับเนี่ยตามที่ผมขีดไว้ แต่ให้ดูเส้นที่1นะครับชัวร์ที่สุดเลยไอ้บนสุดนะครับบนสุดเส้นที่1เนี่ย คือจะเป็นแบบนี้ส่วนเส้นที่2นั้น ก็ยังมีแบบกลมๆเข้ามาใช่ไหมครับมันยังไม่คือมันยังไม่เป็นเส้น นะครับแต่เส้นแรกชัวร์เลยนะครับสำหรับ ลายอ้อมโพนนะครับท่านว่ามีเส้นหนึ่ง นะครับก็ไม่ดีนะครับยิ่งหลายเส้นยิ่งไม่ดีว่าอย่างนั้นนะครับ หรือจะมีฝั่งเดียวนะครับเหมือนนกตัวเนี้ย นะครับมีฝั่งนี้ฝั่งเดียว นะที่ เป็นลายอ้อมโพนนะครับส่วนฝั่งซ้ายที่ผมขีดไว้นี่ก็คือ ยังไม่เข้าเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันก็มีแนวโน้มว่ามันจะตรงมาอยู่ นะครับแต่ถ้าให้ชัวร์คือเป็นเส้นเหมือนเส้นแรกที่อยู่บนสุดนั่น นะครับก็คือชัวร์เลย นะครับอันนี้คือ ลายอ้อมโพน นะครับที่ คุณพ่อเวหาได้พูดนะครับว่าถ้ามีแล้วนกมันจะไม่เหยียบมันจะไม่ค่อยเหยียบนะครับไม่ใช่ไม่เหยียบ นะครับไม่ค่อยเหยียบแล้วก็ ไม่ค่อยเข้านะครับอันนี้คืออันแรกนะครับสำหรับลายอ้อมโพนนะครับ ทีนี้นะครับเราไปดู สนับปีก นะครับดูสนับปีกของนก ตัวนี้นะครับ ซึ่งนกตัวนี้นี่เป็นนกของเซียนอ๋องนะครับที่ถ่ายมาให้ดูตั้งแต่ผมทำคลิปที่แล้ว นะครับคลิปที่แล้วก็คือสูตรในการดูสนับปีกของนกของผมนี่จะเน้นก็คือให้มันเป็นเส้นนะครับเส้นเรียงยาวแบบนี้ นะครับซึ่งสูตรของผมนี่ไม่ได้บอกว่าจะทำให้ฝั่งนี้เหยียบหรือไม่เหยียบแต่ของผมนี่คือขอให้มีเรียงกันใช่ไหมครับที่ผมพูดนะครับขอให้มันเรียงกันอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นนกที่ ถือว่าใช้ได้มีความหมาน นะครับพอผมมาฟังของคุณพ่อไปหาพูดมันก็เข้าข่าย ใกล้ๆกันนะครับก็บอกว่าลายแบบเนี้ย มันจะทำให้นกเห็นปุ๊บนี่มันจะเข้าเหยียบเลยมันก็คือหมานเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าเราเอาไปตีความหมายว่า นกเห็นลายปุ๊บเราเหยียบนะแต่ของผมตีความหมายว่าถ้านกมีลายแบบเนี้ย มันจะมีความหมานนะครับสุดท้ายก็คือ มีความหมานเหมือนกัน นะครับเอาละทีนี้มือใหม่ทุกท่านนะครับไปดูนะครับนี่นกตัวนี้นะครับมีหลายเส้นมาก นะครับมี ข้างบนก็ 3-4 เส้นนะครับข้างล่างก็ยังมีอีก นะครับของผมนี่ถือว่านกตัวนี้สุดยอดนะครับถ้าเซียนอ๋องจะแบ่งก็ได้ <laughs> นะครับถือว่าสุดยอดเลยนะครับทีนี้ไปดูสูตรของคุณพ่อนะครับพ่อเวหานะครับเพราะว่า บางท่านก็งงใช่ไหมครับเซียนใหม่บอกว่าอาจารย์มันลายตรงไหนนะครับตรงตัวนกมันก็เป็นลายเหมือนกันตรงปีกมันก็เป็นลายนะครับฉะนั้นแล้วเน้นตรงปีกนะครับ เน้นตรงปีกนกตรงนี้นะครับส่วนหลังนั้น ไม่เกี่ยวนะครับเน้นตรงปีกนะครับเดี๋ยวไปดูครับผมขีดไว้อยู่ นะครับเดี๋ยวต้องขออภัย นะครับนี่นะครับ คือมันจะเรียงเป็นเส้นนะครับอันนี้ผมขีดไว้3เส้นให้ดูนะครับเส้นบนสุดนะครับเส้นกลางแล้วก็เส้นล่างสุด นะครับนกตัวนี้มันมีเยอะนะครับมันมีเยอะก็เลยต้องขีด นะครับแต่ของสูตรของคุณพ่อเวหาท่านบอกว่ามีแค่เส้นเดียว ก็ได้ขอให้มันมาตั้งแต่ไหลนะครับมาข้างบนสุดเนี่ย ไล่ลงมาข้างล่าง นะครับ ขอแค่เส้นเดียวเท่านั้นก็พอ นะครับฝั่งนี้แหละนกจะเข้าเหยียบเลยถ้ามีหรือถ้ามีทั้งสองฝั่งนกป่าก็จะเข้าเหยียบนะครับทั้งสองฝั่ง นะครับนี่แหละครับที่ผมขีดไว้ให้ดูนะครับ เซียนใหม่ทุกท่านนะครับที่กำลังศึกษาอยู่นะครับทีนี้น่าจะ พอดูออกแล้วล่ะนะครับเนาะ ก็ ต้องเข้าใจนะครับอาจารย์เพราะว่า บางท่านนี่เพิ่งหัดเล่นนะครับดูไม่เป็นจริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูที่ผมไม่ได้ขีดไว้นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับที่ผมขีดไว้เมื่อกี้เนี่ยนะครับแต่อันนี้คือไม่ได้ขีดคือเส้นหมึกดำๆเลยครับเรียงกันเลย นะครับเรียงกันเป็นแถวนะครับตั้งแต่ ด้านบนเนี่ยนะครับตั้งแต่ด้านบน ตรงนี้แล้วก็ลง มาข้างล่างนะครับไล่ลงมานะครับอันนี้คือ สนับปีกนะครับ เนี่ยอันนี้เห็นเด่นชัด นะครับอันนี้เห็นเด่นชัดเลยนะครับนี่3เส้นบนเลยนะครับนกตัวนี้ถือว่ามีเยอะ นะแต่สูตรผมนี่คือทั้งปีกเลยนะครับนี่สูตรผมนี่ถือว่า ทั้งปีกเลยใช้ได้เลยนะครับนกตัวนี้สวยนะครับ ส่วนมากนกสวยๆแบบนี้ไปดูลายคอก็จะสวยครับพี่น้องนั่น เห็นไหมครับ สวยเห็นไหมครับนี่ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนกตัวนี้นะครับเป็นลายคอเม็ดเล็กนะครับนี่เม็ดเล็กแต่กระจายนะครับเห็นไหมต่างกับลายอ้อมโพนตัวเมื่อกี้ก็คือ มันเป็นเส้นอยู่นะครับแต่อันนี้มันจะเป็นเส้น ลงมาหาหลังหาไหล่นกนะครับมันไม่ยาว นะครับ ขวางไปจนถึง สันคอของนกนะครับเนี่ยอันนี้มันจะไล่ลงมาข้างล่าง นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือท่านบอกว่าสีขนคอให้เป็น สีพริกป่น สีพริกป่นนี่ก็แล้วแต่ที่จะเรียกนะครับก็คือเม็ดคอข้างล่างนี่นะครับที่มันจริงๆแล้วมันจะเป็นสีขาวใช่ไหมแต่เนี่ยข้างล่างมันจะเป็นสีแดงเห็นไหมครับสีขนนกอ่ะนะครับสีเหมือนหน้าอกนก นะครับตรงนี้ผมก็ทำคลิปไว้บ่อยแล้วนะครับ ก็คือมันเป็นสีแดงนะครับท่านบอกว่าเป็นสี พริกผงนะครับบ้านผมจะเรียกว่าสีพริกผงพริกผงก็คือพริกป่นนั่นเอง นะครับ สูตรผมก็ดูตรงนี้นะครับดูเหมือนกันนะยิ่งเยอะยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดี นะครับสำหรับ เม็ดขาวตรงนี้แต่ว่าให้มันเป็น สีแดง นะครับลายคอตัวนี้ถือว่าสวยนะครับแต่กระจายนะครับแล้วก็ เป็นนก น่าจะเสียงกลางไปหาใหญ่นั่นแหละครับนกตัวนี้ นะครับหรือเสียงใหญ่เลยใหญ่ลงนะครับนกตัวนี้เนาะ ดูจากลายเม็ดคอแล้วนะครับสวยครับนกตัวนี้ นะครับโดยรวมนะครับสำหรับนกเซียนอองตัวนี้ ครับเอาละพี่น้องครับก็ถือว่า สูตร นะครับแต่ละสูตรแต่ละตำราเนี่ยนะครับผมท่านก็มีการวิเคราะห์นะครับ มีการวิเคราะห์มีการทดลองมาแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าเราก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับเราก็อย่าเพิ่งเชื่อ 100% นะครับเราก็ต้องทดลองเราก็ต้องมาวิเคราะห์อีก นะครับว่ามันเป็นจริงไหม นะครับก็ต้อง มาทดลองหลายๆคนนะครับก็ดีครับท่านได้บอกมาเป็นแนวทางว่าลายแบบนี้มันเป็นแบบนี้นะครับเม็ดคอแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับเราก็จะได้ วิเคราะห์ร่วมกันได้ง่ายขึ้นนะครับไปถูกทางแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกัน นะครับก็ ต้องขอฝากนะครับนี่แหละมือใหม่เซียนใหม่ทุกท่านนะครับหมั่นศึกษาหาความรู้ นะครับสำหรับท่านที่เล่นนกเลี้ยงนกมาหลายปีเป็นระดับปรมาจารย์แล้วเนี่ยนะครับท่านดูคลิปแรกปุ๊บท่านรู้เลยว่าเป็นยังไงนะครับแต่เรามือใหม่ก็ต้องเข้าใจก็ต้องหมั่นศึกษานะครับแล้วก็ ฝากทุกท่านนะครับผมกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับผมพี่น้องนะครับจะได้ หาสาระดีๆนะครับมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะเข้าใจแล้วนะครับสำหรับมือใหม่เซียนใหม่ทุกท่านนะครับน่าจะพอ น่าจะเข้าใจแหละนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าน่าจะพอเข้าใจคือเข้าใจแล้วล่ะนะครับ เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆ ที่มีสาระนะครับ มาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ ผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ครับไปก่อนครับ สวัสดีครับ